สวัสดีครับ วันนี้ เลิกงานเย็นนิดนึงนะครับซาร่าเราวิ่งขึ้นมาบนรถนะครับ ไปกลับบ้านกัน ขับรถออกมากว่าจะฝ่ารถติดออกจาก ในเมืองได้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ ผ่านตลาด ใช้พี่เดีย ซาร่าหิวข้าวใช้พี่เดียเดินลงไปตลาดนะครับดูซิจะไปได้อะไรมา ผลไม้ก็เยอะแยะนะครับเดินใส่แผงผักนะครับ สรุปได้คะน้ากับหอมสดมานะครับ ซื้อเสร็จขับต่ออีกนิดนึงครับ ยูเทิร์นเข้าบ้านนะครับที่ได้มาก็คือคะน้ากับหอมสดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำอะไรกินกันนะครับ แป๊บเดียวเลี้ยวเข้าบ้านชวบ เกือบไม่พ้นครับ ขับมานิดเดียวจากปากซอยนะครับก็ถึงบ้านแล้วกว่าจะถึงบ้าน1 ทุ่มพอดีนะครับวันนี้ ลิซ่าเดินมารับพี่นะครับ อันนี้พนักงานต้อนรับประจำบ้านนะครับ ใครไปใครมาก็จะเจอเขานะครับช่วย
โยโย่
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
มาแล้ว
ทำอะไร
พี่ล่าพี่ล่า
หลังจากเสร็จภารกิจ ของลูกๆนะครับก็ถึงเวลาที่คุณพ่อจะต้องลงมือทำอาหารนะครับล้างผักก่อนนะครับ ชึบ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  ล้างให้สะอาดนะครับ มากันเลยจะทำอะไรกินกัน วันนี้เมนูก็คือ ต้มก๋วยจั๊บนะครับ ก๋วยจั๊บอุบล by ต้อมแซ่บเวอร์นะครับ อันนี้คือผมเป็นคน ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับในแบรนด์ของตัวเองเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ3 ห่อ 100นะครับมีราคา งให้ด้วยนะครับสำหรับใครจะนำไปขายต่อนะครับ เก็บได้นานนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ รอน้ำให้เดือดแล้วก็นำผงปรุงรสที่อยู่ในซองนะครับเทลงไป อันนี้เราต้ม2ห่อนะครับ ใส่ผงปรุงรสเข้าไป2ห่อนะครับ เพื่อความเข้มข้นของน้ำซุปนะครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับ รอให้ น้ำเดือดอีกรอบนะครับ เติมหมูยออุบลอบแห้งนะครับ ที่เราทำเป็นสูตรพิเศษของเรานะครับ